ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมเซลล์เพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับอยู่กับผมที่ช่องโอรมรถครอบครัวมือสองมินบุรีนะครับผมวันนี้อยู่กับผมที่เพชรยนต์รถมือสองสาขาเสรีไทย 68 นะครับผมวันนี้พามาอัปเดตนะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross นะครับ SUV ที่น่าใช้นะสำหรับแบรนด์ Toyota นะครับวันนี้พามาชมนะ3คันเลยนะครับโดยตัวนี้นะครับมีตัวไฮบริดนะและก็ตัวน้ำมันนะครับผมเป็นตัวท็อปทั้งคู่นะครับผมเป็นตัวท็อปทั้ง 3 คันเลยนะตัวท็อปไฮบริดนะครับผมแล้วก็ตัวรองท็อปนะครับผมแล้วก็เป็นตัวน้ำมันนะครับเปรียบเทียบกันเปรียบเทียบราคาต่างๆ rate ผ่อนต่างๆ ในวันนี้นะครับและพาชมทั้ง 3 คันเลยนะทุกซอกทุกมุมนะครับผมแล้วแต่เลือกนะผมถ้าใครกำลังสนใจกำลังมองหา แบบไหนนะครับผมก็ตอบโจทย์ได้เลยนะในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมช่องโอรวมรถครอบครัวมือสองมินบุรีหรือว่าเป็นช่อง TikTok ของผมนะครับฝากกดใจฝากกดติดตามนะครับโอเพชรยนต์หรือว่าโอรถมือสองมี 2 ช่องนะครับผมหรือว่าช่องอื่นๆนะครับผมเป็น โอรถกระบะมือสองนะครับผมหรือว่าโอรวมเก๋งมือสองนั่นเองนะครับไปค้นหาไปติดตามกันได้เลยนะครับผมจะแยกรุ่นไว้ทุกช่องนะครับส่วนวันนี้นะมีพามาชมกัน 3 คันนะครับสำหรับคันแรกนะตัวนี้เป็น Toyota Corolla Cross ตัว GR Sport นะครับเป็นตัว 1.8 Hybrid Premium Safety GR Sport จากเป็นตัว Top Hybrid Safety นะครับตัวนี้ท็อปยิ่งกว่าเพราะว่าเป็นตัวชุดแต่ง GR Sport ตัวนี้ได้ตอบโจทย์คือกล้องรอบคันนะครับผมระบบความปลอดภัยต่างๆมีมาครบนะสำหรับตัวนี้ราคาตั้งขายอยู่ 869,000 บาท ตัวนี้ปี 2022 เลขไมล์อยู่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับสภาพคือเดิมๆนะสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะน่าใช้งานมากๆประหยัดน้ำมันนะครับผมมากกว่า 24 นะ 24 25 โลลิตรเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะสภาพสวยนะครับผมและก็พร้อมกับชุดแต่งต่างๆจัดเต็มมาแล้วนะครับสำหรับคันกลางคันนี้นะครับเป็นตัวนะ 1.8 HEV Premium นะครับสำหรับตัวนี้นะเป็นตัวไฮบริดปี 2024 คันนี้ราคาอยู่ 979,000 นะครับแต่ไม่ขายวันนี้ราคาปรับลดเหลือ 949,000 เท่านั้นเองนะสำหรับคลิปนี้เท่านั้นนะครับผมคันนี้มาอยู่ประมาณ 17,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมมาพร้อมกับสีดำรถนี้รถบ้านนะรถบ้านมือเดียวเลยนะครับนำเข้ามา turn นะคันนี้เขาซื้อแบบป้ายแดงมาเลยพี่นะคันนี้ซื้อป้ายแดงนำมา turn นะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะไม่ถูกใจตรงไหนหรือเปล่าสำหรับรุ่นนี้แต่ถ้าใครสนใจกำลังมองหาห้ามพลาดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาจัดเต็มกันส่วนใครนะครับผมถ้าอยากได้เป็นตัวน้ำมันล้วนสำหรับตัวนี้ก็มีมาเสิร์ฟนะครับผมปี 2022 เช่นกันตัวนี้มาอยู่ 39,000 กิโลตัวนี้ปี 2022 นะครับตัว 1.8 Sport Plus นะครับเป็นน้ำมันเบนซินล้วนนะสำหรับตัวนี้ ฟรีดาวน์นะสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ 699,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 12,000 12,000 เท่านั้นนะครับผมตลอดสัญญาเลยนะครับพร้อมกับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.29 เท่านั้นได้ทุกคันฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับผมหรือว่าจะดาวน์ก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวมาจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะเดี๋ยววันนี้ขอเริ่มกับตัวน้ำมันเบนซินล้วนก่อนนะสำหรับตัวนี้เป็นโฉมของปี 2022 นะครับ คันนี้มาอยู่ 30,000 กิโลนะ 39,000 กิโล 699,000 บาทนะครับผมมาพร้อมกับสีดำโครงสร้างเดิมทั้งหมด เหลี่ยมสันโคมตัวรถต่างๆ เดิมๆนะครับผมไฟหน้าตัวนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์ LED แล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้นะกระจังหน้าตรงนี้นะครับตัวรังผึ้งตรงนี้เป็นสีดำแบบ piano black แล้วเรียบร้อยนะครับโลโก้นะครับตัวนี้ ได้เป็นโครเมียมนะครับผมสภาพดีทะเบียน 3489 สวยมากนะครับผมกระจกด้านหน้าเดิมนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ครบแล้วสำหรับตัวนี้นะครับโอ้โหสภาพดีมากนี่สภาพดีมาก ส่วนด้านในนะครับไร้ที่ติเหมือนกันนะพวงมาลัยตัวนี้ได้เป็น multi นะครับผม multifunction cruise control นะมีมาให้ครบแล้วนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ไมล์อยู่ 39,000 กิโลไมล์แท้ๆไม่มีกรอรับประกันเลย โครงสร้างต่างๆ ทางเพชรยนต์รับประกันด้วยนะครับ จอกลางตัวนี้เป็นจอนะ ระบบ touch screen นะครับมีกล้องถอยให้พร้อมเลยนะครับแอร์ออโต้ปรับได้หมดนะผมปุ่มโหมดต่างๆ มีมาให้ครบนะครับ นี่ เกียร์ออโต้นะเบรกมือจะอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นเบรกมือเท้านะ นี่เบรกมือจะอยู่เท้านะครับผมตรงนี้เป็นเบรกตรงนี้เป็นแป้นคันเร่งนะครับ ในส่วนของเบาะตรงนี้ได้เป็นเบาะนะเบาะหนังนะครับ สีดำปรับแบบ manual นะครับ ถ้าตัวน้ำมันจะได้เป็นปรับ manual นะครับ สภาพดีมาก โอ้โห สภาพคือไร้ที่ตินะครับ โครงสร้างเดิมร่องรอยน็อตเสาบีต่างๆ ไม่เคยมีไขไม่เคยมีแกะเลยนะครับ สภาพดีมากสำหรับตัวนี้นะ ในส่วนของล้อแม็กจะได้เป็นแม็กเลนโซมาด้วยพี่ นะเลนโซทั้ง 4 เส้นเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ โอ้โหสภาพดีมาก นี่ด้วยยางนะครับตัวนี้เลนโซขอบ 18 นะครับยางตัวนี้ยางปี 22 นะ น่าจะเป็นยางเดิมนะครับผมยางเดิมแต่เปลี่ยนแม็กตัว เลนโซมาเรียบร้อยโอ้โหสภาพแบบพี่นี่ดู โอ้โหแม็กคือแบบสวยๆหล่อๆเลยพี่ ส่วนที่นั่งด้านหลังนะครับ ตรงนี้ได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ มี นี่แอร์หลังด้านหลังมาให้พร้อมนะครับ นี่เบาะที่นั่งด้านหลังนะโอ้โหไม่มีร่องรอยฉีกขาดเบาะแน่นๆเต็มๆตึงๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพดีนะ ตัวนี้โลโก้ฉลอง 60 ปีโตโยต้ามีมาให้ครบนะครับ ตรงนี้มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะ ไฟท้ายต่างๆเป็น Full LED แล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพดีมากนะ แล้วก็ด้านท้ายนะ เปิดฝาท้ายมาดูโครงสร้างกันเลย เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบนะครับผมซีลกาวต่างๆ ครบน็อตไม่เคยมีไขนะ น็อตดำๆเลยพี่นี่ 699,000 บาท ใครกำลังหาอยู่ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29 นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 12,000 ขอคนที่รายได้นะครับ นะประมาณ 25,000 ขึ้นไปพี่ 25,000 ขึ้นไปนะครับ ออกคันนี้คนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมเลยนะทำฟรีดาวน์ได้ ใครมีนะครับผมตอนนี้บัตรเครดิตนะใช้งานมาเกินปีธนาคารไหนก็ได้พี่ ผ่อนดีผ่อนตรงตลอด หรือว่ามีเครดิตผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์ต่างๆ กับธนาคารไหนก็ได้กับลิสซิ่งไหนก็ได้ ผ่อนดีผ่อนตรงเกินปี มาหาผมได้เลยอนุมัติรับรถภายใน 30 นาทีเท่านั้น ทำมาแล้วพี่นะสำหรับเพชรยนต์นะครับ ดอกเบี้ยดี ดอกเบี้ยพิเศษโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเท่านั้น ใครนะไม่อยากพลาดนะครับ ดอกเบี้ยดีๆ รถดีๆ ไปใช้งาน รีบติดต่อผมได้เลย ถ้าสนใจนะผมตัวครอส 1.8 ตัวนี้นะครับเป็นตัวสปอร์ตตัวพลัสนะ ทะเบียน 3489 699,000 บาท ถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อได้เลย เบอร์โทรด้านล่างด่วนๆนะครับผม มากันที่คันกลางนะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว Cross HEV Premium นะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดประหยัดน้ำมันมากกว่า 24 จุดอย่า24.5 โลลิตรเลยนะครับ 23 24 25 อยู่ราวประมาณนี้ ขับขี่ในเมืองสะดวกสบายประหยัดน้ำมันมาก เดินทางไกลก็ตอบโจทย์นะครับผมเนื่องเครื่อง 1.8 ไม่อืดนะ เครื่อง 1.8 ไม่อืดด้วยกำลังเครื่องต่างๆนะครับ ตอบโจทย์แน่นอน ไฟหน้าตรงนี้นะครับ ได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟ LED มีมาให้ครบ ไฟตัดหมอกต่างๆ มีมาให้ครบนะครับ โลโก้ด้านหน้าเป็นโลโก้ไฮบริดสวยๆเลยพี่ สภาพคันนี้นะครับ ตรวจเช็ค 274 จุดแล้วเรียบร้อยนะ ตัวนี้ได้ 5 ดาวเต็มนะครับ คันนี้ราคาเต็มอยู่ลดเหลือแล้วเหลือ 949,000 เท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ 18,000ถึง 20,000 ถ้าฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ คันนี้จัดได้พี่ จัดได้นะครับ ไมล์แค่ 17,000 โลเท่านั้นนะ จาก 999 นะ คันนี้น่าประมาณ 999 ราคาแรกนะครับ นี่ภายในนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ เป็นตัวรองนะพี่นะ ไม่ใช่ตัวท็อป เป็นตัวรองมา เพราะว่ายังไม่มีหลังคาซันรูฟนะครับ ถ้ามีซันรูฟนะ ถ้ามีกล้องรอบคัน 360 เป็นตัวท็อปนะ จะเป็นตัวคันต่อไปนั่นเองนะ ถ้าใครอยากดูฟังก์ชันตัวท็อปด้านในสวยแค่ไหน รออีกแป๊บหนึ่งพี่นะ รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้พวงมาลัย multi นะครับ cruise control มีมาให้ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนต่างๆ มีมาให้ครบเหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้นะ ตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์สวยๆ ไมล์แค่ 17,000 โลนะครับ จอกลางจอทัชกล้องถอยนะ ตัวนี้มีมาให้ครบ นี่สวยงาม เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับ แอร์ปรับเป็นออโต้นะ เบาะคู่หน้านะครับ นี่เป็นเบาะดีไซน์หนังสีแดงนะ ความ luxury มาเต็มพี่ เบาะคนขับนะครับ ปรับไฟฟ้านะสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวพรีเมียมนะ ปรับไฟฟ้าเลยนะครับร่องรอยต่างๆ เดิมๆนะครับ ผมแผงประตูต่างๆเดิมนะครับ ที่นั่งด้านหลัง เบาะหนังสีแดงเหมือนกัน มีแอร์หลังให้นะ ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ตัวน้ำมันครอสมีแอร์หลังให้ครบนะครับ นี่สภาพเบาะโอ้โหเปิดมากลิ่นใหม่ตีขึ้นเลยนะกลิ่นเบาะใหม่ตีขึ้นเลยนะครับ 949,000 ใครกำลังหาอยู่รีบเลยนะครับ รีบเลยนะ หายจากป้ายแดงกว่า 3-4 แสนเลยพี่นะตัวนี้เป็นปุ่มนะครับผมเปิดแบบอัตโนมัติ ตัวนี้มีกล้องถอยนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆ มีมาให้ครบนะ ตัวนี้เซ็นเซอร์ 4 จุดเลยนะ เซ็นเซอร์กะระยะนะครับ ตัวร่องรอยนะครับนี่โครงสร้างฝาท้ายเดิมๆ ไม่เคยมีขยับตัวโช้คไม่มีเสียงดังนะครับ ตอบโจทย์เลยนะสำหรับ SUV 5 ที่นั่งนะครับที่กำลังน่าใช้เลย 949,000 พี่นะถ้าใครกำลังสนใจกำลังมองหารีบติดต่อผมมาได้เลยคันนี้ตัว HEV Premium ปี 24 ไมล์แค่ 17,000 โลเท่านั้น ใครสนใจทะเบียน 4577 แคปหน้าจอส่งให้ผมผ่านทางไลน์เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าใครรีบอยากได้จริงๆ พี่จบสดได้จัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกัน สถาบันไฟแนนซ์รองรับกว่า 10 สถาบัน อยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดต่างๆ อยากได้รถไปใช้งานก็จัดได้เหมือนกันพี่ ขอแค่ติดต่อผมมาเบอร์โทรด้านล่าง 0886513730 สนใจคันไหนติดต่อมาได้เลยนะครับอ่ะมากันที่ตัวไฮไลท์เลยนะครับสำหรับตัวนี้คันสีขาว เป็นตัว Cross นะครับผมตัว 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2022 นะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่แค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะ เป็นตัวท็อปชุดแต่ง GR Sport โดยเฉพาะนะครับสำหรับตัวนี้ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงา piano black เลยนะครับผมเหลี่ยมสันคมต่างๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED มีมาให้ครบนะผมไฟตัดหมอกต่างๆ มีมาครบแล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพดีมากพี่กระจกหน้าเดิมกระจกรอบคันเดิมนะครับ ตัวนี้พร้อมกล้อง 360 องศาด้วย คันนี้นะครับ 869,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 เท่านั้นนะครับ นี่เป็นไงพี่ภายในของเจ้าตัวท็อปนะครับนี่ด้านบนหลังคาซันรูฟมีมาให้นะครับพวงมาลัย multi นะครับผม cruise control ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน blind spot monitor ตัดเต็มเลยนะสำหรับตัวนี้ไมล์81,000 โลพี่นะครับ 81,000 โลเท่านั้นนะครับ จอกลางนะตัวนี้นี่สวยๆ งามๆเลยนะครับ ตัวนี้ได้กล้องรอบคันกล้องถอยมีมาให้ wireless charger ด้านในมีปุ่มโหมด EV ต่างๆ มีให้ครบนะครับ ตัวนี้เบรกมืออยู่ที่เท้านะพี่นะเบรกมือที่เท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งต่างๆ อยู่ให้ครบนะครับ ตัวนี้ได้เบาะคนขับปรับไฟฟ้า รูปทรงเบาะตรงหมอนนะครับผมจะเป็นรูปของ GR นะเป็นชุดแต่ง GR Sport โดยเฉพาะ คันนี้โครงสร้างเดิมนะไมล์86,000 869,000 เท่านั้นเองนะครับอ่ะมาดูกันที่ด้านท้ายกันบ้าง ตัวนี้ครับผมด้านท้ายมีมาให้เสิร์ฟเดิมๆ ไฟท้ายนะครับผม Full Option Full LED แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนฝาท้ายตัวนี้เป็นระบบเปิดอัตโนมัตินะครับผมนี่แค่กดปุ่มก็เปิดแล้วก็มาดูโครงสร้างกันเลยนะครับเม็ดอาร์คตัวนี้เดิมๆนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมนะตัวน็อตเดิมต่างๆ ไม่เคยมีขยับนะครับโอ้โหสภาพดี สภาพดีมากพี่ฟรีดาวน์ผ่อน16,000นะสำหรับตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อน16,000เท่านั้นนะครับใครรายได้นะผม 25,000 บาทขึ้นไปนะโอ้โหออกคันนี้คนเดียวจบเลยนะครับผมถ้าใครสนใจ Cross GR ทะเบียน 2954 รีบติดต่อผมมาได้เลยเซลล์โอเพชรยนต์ยินดีต้อนรับเท่านั้นนะครับผมอ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถ้าใครสนใจใครกำลังมองหา Cross รุ่นไหนนะครับแม้ว่าจะเป็นตัวไฮบริดนะผมประหยัดน้ำมันนะครับหรือว่าจะเป็นตัวน้ำมันล้วนเบนซินนะครับผมมีมาเสิร์ฟเช่นกันนะครับตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29 นะครับผมออกได้ทุกอาชีพเลยนะสำหรับรถของเรานะครับผมหรือว่าจะเป็นข้าราชการนะครับผมข้าราชการบำนาญต่างๆ พนักงานบริษัทต่างๆ อยากได้รถไปใช้งานนะครับ ออกคนเดียวจบได้เลยนะครับผมขอแค่มีเครดิตดีเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงต่างๆ ไม่มีติดขัดอะไรหรือว่าใครติดแบ็คลิสต์อะไรต่างๆนะครับตอนนี้เริ่มรับพิจารณาแล้วนะครับผมเรียบร้อยเลยนะครับ แต่วันนี้ถ้าใครสนใจอย่าลืมติดต่อแคปหน้าจอมาหาผม ติดต่อผ่านไลน์เบอร์โทรด้านล่างได้เลย 0886513730 นะผม add ไลน์ผมโดยตรง หรือว่าโทรหาผมโดยตรงได้เลยเซลล์โอเพชรยนต์ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมก่อนจากลากันฝากกดไลค์กดติดตามช่องโอรมรถครอบครัวมือสองมินบุรีนะครับหรือว่าจะเป็นช่อง TikTok โอเพชรยนต์หรือว่าโอรถมือสองนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมขออนุญาตลาไปแล้วนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ถ้าสนใจอย่าลืมติดต่อผมมานะครับ สวัสดีครับ